ลงแถวสองนะครับคุณผู้ชมน่าเสียดายนะครับ เอาดอกนี้โบนัสมาแบบงงๆครับคุณผู้ชม เราจะได้ฟันกันสักเท่าไหร่นะครับ มาตอนจะเลอพอดีเลยนะครับโอ้โห น่าเสียดายนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตาม ส่วนพวกผู้ใหญ่ก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตและคาสิโนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม MR2 Channel นะ อยู่กันหน้าเว็บ ufa สองสี่สอง นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกมค่ายโจ๊กเกอร์เกมโรม่าเหมือนเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้เราพกทุนมาที่สามร้อยบาทนะครับผมไม่ใช่ สามพัน บาทเราจะ bet เจ็ดสิบห้า ยาวๆนะครับนี่คือเทคนิคใหม่ของผมนั่นเองนะครับเพิ่งค้นคว้าคิดค้น เมื่อ เร็วๆนี้นะครับผม <laughs> ไม่ใช่เมื่อเช้านี้หรือเมื่อวานนี้นะครับเมื่อเร็วๆนี้นะ โอเคเราไปเริ่มปั่นกันเลยนะครับ ตอนนี้มีแจกันกันแจมาครับผมสวยพี่สวยกัปตันอเมริกามาแถวสาม น่าเสียดายนะครับ ไม่มาก็ไม่เป็นไรโอเคจังหวะนี้มีแจกันกันแจมากัปตันอเมริกาแถวสาม โอ้โหเป็นองุ่นเคียวโฮตะมุตะมินั่นเองนะครับผม จังหวะนี้มีโล่มานะครับกัปตันอเมริกานั่นเองนะครับผม มาเยอะอยู่นะแต่มันจ่ายถูกนะครับผมเพราะว่าเป็นรายจ่ายที่ไม่ตรงรายจ่ายแบบเยอะๆนะครับ แต่ก็ยังดีที่จ่ายนะครับตอนนี้มีองุ่นตะมุตะมิกับแจกันกันแจมานะครับผม ทุนสามร้อยนะครับเราจะแตกหรือเปล่านะครับผมจะตัวแตกหรือเปล่าตอนนี้เป็นกัปตันอเมริกากับองุ่นตะมุตะมินะครับแจกันกันแจแถวสอง โอ้โหแถวสองจริงครับแต่เป็นองุ่นตะมุตะมิมาก่อนนะครับผมโอ้โหน่าเสียดายนะครับ โอเคเป็นแจกันกันแจนะครับองุ่นตะมุตะมิแถวสอง โอเคโอ้โหองุ่นมาจัดงามๆเลยครับผมโอ้โหห้าแถวไปสองช็อตนะครับตอนนี้ combo ที่สองแล้วโอ้โหสิงโตนำโชคมาอีกโอ้โห combo ที่สาม combo ที่สี่เป็นอะไรมีหรือเปล่า น่าเสียดายโล่ไม่ลงแถวสามนะคุณผู้ชมแต่ก็ได้กำไรแล้วนะครับเออดอกนี้ได้มาหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเลยนะคุณผู้ชม มีอะไรดีๆอีกหรือเปล่านะครับ รับชมคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับแต่สำหรับใครที่อยากเล่นรายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผม เมื่อกี้มี กัปตันอเมริกามานะครับเออหลุดเลยนะครับมัวแต่พูดพร่ำแพร่มอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับโอ้โหเหมือนโบนัสจะมานะคุณผู้ชมแต่ก็ยังไม่มานะครับจังหวะนี้ก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรองุ่นตะมุตะมินั่นเองนะครับผมแจกันกันแจแถวแรกสวยโอ้โหดอกนี้แจกันกันแจมาสวยมากครับโอ้โหห้าแถวห้ากระดานแบบรายจ่ายสองรายจ่ายนะครับผมคุณผู้ชม จังหวะนี้ได้มาอีกสามร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ มีเงินเจ็ดร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำไรอยู่สามร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะครับผมแต่ก็ถือว่ายัง ยัง สำหรับผมมันยังไม่เยอะมากนะครับเออทุนสามร้อยเราต้องออกไปให้ได้อย่างน้อยพันกว่าบาทนะครับคุณผู้ชมพันถึงสองพันนะแต่สำหรับคนอื่นนะครับถ้าได้สี่ห้าร้อยก็ถือว่าเลิกได้แล้วนะครับเออค่าแรงวันหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม อย่าไปหักโหมมันนะครับ ได้แล้วก็เลิกนะครับอย่าไปจมปักมันนะครับให้มันดูดเรานะครับโอ้จังหวะนี้มีพี่ดาบคาตานะมานะครับโอ้ห้าแถวห้ากระดานหนึ่งรายจ่ายนะครับผมเออ โอ้โหน่าเสียดายองุ่นกับวายว่ะแถวบนนะครับคุณผู้ชมไม่จ่ายนะ มาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับตอนนี้ขึ้นมาหลักพันแล้วนะครับคุณผู้ชม ไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะครับ โบนัสมันจะมาหลายรอบแล้วนะครับโอเคยังมีองุ่นตะมุตะมิแจกันกันแจแถวสามดาบแถวแรก โอ้โห เป็นแจกันกันแจแถวแรกมาก่อนนะครับผม ดอกนี้มีแจกันกันแจกับ โล่กับตันอเมริกาครับคาตานะแถวแรก ลงแถวสองนะครับคุณผู้ชมน่าเสียดายนะครับ เอาดอกนี้โบนัสมาแบบงงๆครับคุณผู้ชม เราจะได้ฟันกันสักเท่าไหร่นะครับ มาตอนจะเลอพอดีเลยนะครับโอ้โห น่าเสียดายนะครับซ้ายขวาหน้าหลังกลางมองไปที่ไหนก็ไป ซ้ายก่อนเลยละกันนะครับผมดาบคู่วับพอให้โอ้โหแม่งกระโดดหลบไปได้ครับสิงโตตัวนี้มัน มันดีดจริงๆไปอีกทีดิดาบคู่เนี่ยเออมึงก็เกินไปไอ้สอง ไปอีกทีดิโอ้โหเป็นโล่เลยเวนเลยโดนตะปบเข้าให้นะครับหน้าสั่นไปอีกทีนะครับจังหวะนี้ มีอะไรหรือเปล่าขวาไปโอ้โหเป็นดาบคู่อีกแล้วเออมันต้องได้ฟันอย่างนี้ดิวะพันห้าน้องว่าไงนะครับผมเออ ขอฟันอีกทีจะไม่ลืมบุญคุณ สับเออได้สับเข้าให้นะครับอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นดาบเดี่ยวนะเออ ซ้ายขวา กลาง โอ้โห เป็นซ้ายนะคุณผู้ชมน่าเสียดายนะ ตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับเออกำไรค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชม ขออีกที โอ้โหขออีกทีนี่อ่ะขอตะปบอีกทีนึงนะครับตอนนี้ได้ออกไปจากโบนัส สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับคุณผู้ชม รวมกับอีกแปดร้อยนะครับเป็น สามพันเจ็ดร้อย นะคุณผู้ชมเออกำไรมา สามพัน กว่า สามพันสี่ร้อย นะครับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับผมเออ โอเคครับคุณผู้ชมก็ไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับเออเอาสักให้เหลือ สามพันห้าร้อย นะ ต่อถอนไปสัก สามพัน สามพันห้าร้อย แล้วกันนะครับปั่นเศษไปก่อนนะครับผม โอเค โอ้กดผิดนะครับกดเบิ้ลเลยไปเลย อีกทีนึงก็ได้นะครับ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วไปอีกที โอเคยังมี แจกันกันแจมาอยู่นะครับผมคุณผู้ชม แล้วก็ไม่มีอะไรต่อน่าเสียดายนะครับ ปั่นเศษไปเลยแล้วกันนะครับถอน สามพัน ก็ได้นะครับคุณผู้ชม โอเคยังมีมงกุฎอยู่นะครับเออมงกุฎกลางหมุนตะมุตะมีแล้วก็แจกันกันแจนะครับแล้วก็ตามด้วยพี่ดาบนะครับเออจัด combo ที่สอง combo ที่สามแจกันกันแจแถวสามว่าไง เออยังมาอยู่ combo ที่สี่ได้ไหมล่ะเออ combo ที่สี่ได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะครับงั้นก็พอเลยแล้วกันนะครับเออถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ มิสเตอร์ ทู ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย